เอ้า นี่ผมมาอยู่ที่ไหนกันนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย พวกนายนี่ แหม มันนะพวก เรามาอยู่กันใน Relax Zone นะฮะน้องๆ อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดว่ายน้ำซะหน่อยเอาเฮียกูโดดด้วยเฮียแต่ก่อนมันโดดไม่ได้นี่ว่า มาดูกันว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเนี่ย เฮ้ยเขาเล่นลิงก์เกมว่ะเรายังไม่เล่นนะ ต้องโดนเดี๋ยวดิ มา หมัด90 นัด ไปไหนวะไปไหนกันหมดไปไหนกันพวกนายอะต้องโดนมาแล้ว มาดิก็มาดิครับ ไอดอลไฟนะเฮ้ยไอดอลไฟอะไอดอลไฟไทยแลนด์นะครับตรงนี้เอาละครับตอนนี้การแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้นเอาแล้วครับการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วต่อยกันอย่างเดียวตอนนี้ผมขยับไม่ได้ตอนนี้ผมขยับไม่ได้ครับ นี่ก่อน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  เปิดหมดปวดข้างแล้วครับเอาละครับตอนนี้การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วครับเอาเลยครับยังครับเวลายังไม่หมดครับตอนนี้ยังไงยังไงไล่ตามอยู่ไล่ตามอยู่เรียบร้อยครับ ยัง อ้าวต่อยเงี้ยอยากต่อยใช่ไหมอ้าวต่อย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 ไปต่อยไปต่อยไปเอาแล้วครับตอนนี้โอ้โหเรียบร้อยครับแตก <laughs> สุดยอดวู้ฮู้ อยากมีสวัสดีครับผมชื่อออฟเฮ้ยกูชื่อออฟนะเฮ้ย <laughs> มันใช่ไหมน่ะ โอ้โห มามามาใครอยากเจอมึงอยากเจอใช่ไหมฮะ เรียบร้อยกูตายอีกแล้วเฮีย โอ้ย เอาละยังไงก็จังหวะนี้การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ เอาละครับแล้วเทพอีทกลับมาครับเทพอีทเทพอีทกำลังไล่ล่าอยู่ไล่ล่าต่อยกันยับต่อยกันยับต่อยกันต่อยกันให้สุดแรงเรียบร้อยครับแตกไปหนึ่งครับเอาแล้วครับตอนนี้ยังไม่มีใครโอ้วิ่งซิกแซกครับวิ่งซิกแซกครับจังหวะนี้ครับกระโดดครับผม แล้วก็ต่อยครับต่อยกันแล้วกระโดดอีกครั้งแล้วก็ต่อยโอ้โหสเต็ปเทพครับสเต็ปเทพกระโดดแล้วต่อยอีกครั้งหนึ่งเอาแล้วตอนนี้ไปแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วยังไงยังไงครับตอนนี้ ยังไหวครับยังไหวยังไหวแล้วก็ตอนนี้กระโดดกระโดดหนีครับกระโดดหนีโดดหนีครับโดดหนีโดดหนีโดดสองสเต็ปครับกระโดดกระโดดครับกระโดดกระโดดวิ่งไล่ครับครับโอ้โหแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วก็มาดิก็มาดิอีกโง่มาดิวู้มาดิวู้ วู้ย วู้ยมันมาแล้วก็ซัดต่อครับมันมาแล้วก็ซัดต่อตายแน่นอนครับจังหวะนี้ปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยกูตายอีกแล้วไอ้ห่าลากเอ้ย เฮ้ย เอาใหม่สักตาดิ มันไม่สะใจว่ะมันดีมันดี เอาแล้วครับตอนนี้เทพอีกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วจังหวะนี้เอาแล้วครับ Energy เหรอฮะมึงห้าวหรือวะฮะมึงห้าวเหรออ้าวนั่งโต๊ะเอานั่งนี่นั่ง นั่งสินั่ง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  นั่ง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  โอ้เกมถ่ายภาพนะฮะ ไม่ เล่นไปเล่นครับจังหวะนี้ฟรีเลือดครับฟรีเลือดและจังหวะนี้ครับโดดแล้วต่อยครับการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับเอาละครับกูจะไปจอยข้างบนบ้างครับจังหวะนี้ 4-1 ครับเอาละครับแตกหนึ่งครับผมจังหวะนี้เทพอีเก็บครับเทพอีเก็บได้ครับเอาแล้วครับตอนนี้เทพอีกำลังต่อยครับต่อยกันชุลมุนวุ่นวายครับตอนนี้เทพอีกำลังโดดครับโดด2 step หนีครับโอ้โหยังไงยังไงครับสงครามต่อยมวยกันครั้งนี้เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นนักมวยครับกับเทพอีทครับเอาแล้วยังต่อยกันไม่จบกูต้องต่อยในน้ำบ้างมาดิมึงห้าวหรือไงวะฮะมานี่มานี่ อยากโดนใช่ไหมอยากโดนใช่ไหมมามามาใครอยากมาใครอยากมากับเทพอีทเนี่ยมาให้หมดมามา มานะครับจังหวะนี้การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นต่อครับโอ้โหเทพอีทเราโหดมากนะครับตอนนี้เราต่อยครับต่อยต่อยอย่างเดียวครับต่อยต่อยครับต่อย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 แล้วก็โดดสองครับหนึ่ง step สอง step หนึ่ง step สอง step ในจังหวะนี้ก็วิ่งตามครับวิ่งตามแล้วก็โดดแล้วก็โดดต่อยครับต่อยต่อยต่อยครับ เอาละครับตอนนี้ก็โถดจุกอีกครับโอ้โหติดร้านไอติมครับโอ้โหยังไงครับจังหวะนี้ต่อยกันอีกแล้วครับต่อยต่อยครับจะตายแล้วครับจะตายแล้วครับเทพอีจะ solo queue ครับเทพอี solo queue ครับแน่ๆหรือเปล่าเอาแล้วครับอันนึงก็เทปของอะไรก็ไม่รู้ครับเรียบร้อยครับเก็บอีกแล้วครับ เอาเข้าไปครับตอนนี้ต่อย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 แข่งกันต่อยเอามาดิเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาเข้ามาดิต่อย ต่อยเข้าไปต่อยต่อยต่อยใครเก็บไม่รู้ครับอ๋อคนนู้นเก็บครับจังหวะนี้ต่อยกันครับต่อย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 ก็มาดิง่าโง่มาดิอ้าวต่อยมาต่อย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 เอาละครับตอนนี้เลือดเขาลดแล้วครับเลือดเขาลดยังไงครับเราจะชนะครับเราจะชนะแล้วเราจะชนะแล้วจุกจุกจุกทำไม ไม่ต้องจุกครับไม่ต้องจุกไม่ต้องจุกครับไม่ต้องจุกครับเทพอีครับโอ้โหเทพของเซิร์ฟครับโอ้โหสุดยอดครับโอ้โหเหนื่อยมากเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ยหนีก่อน หนีก่อนมันจะตามผมแล้วหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอ้ย โอ้ยหนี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  โอ้ย โอ้ยไปแล้ววิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วกลับบ้านดีกว่า ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวไม่อยากยุ่งไม่อยากยุ่ง ทำอะไรกันครับทำอะไรครับเนี่ย โอ้เหนื่อยครับ โอ้ยโอ้ โอ้มีคนมาครับเรายังไม่ ครับ ก็เหมือนเดิมนะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับนั่งได้ไหมเนี่ยโอ้โหเหี้ยกันนั่งหมดแล้วอ่ะกูท้ออ่ะ กูท้อ เฮ้ยดูแสดงในน้ำได้วะดูก่อน เราจะทดลองมั่วนะครับ แล้วก็ กูท้อ ถ้าคนดูไม่กดไลค์กดแชร์รีเลกโซนนี้ผมก็จะไม่ทำอีกแล้วนะ กดไลค์ยัง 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 กดไลค์แล้วใช่ไหมครับ ต่อยกันต่อครับ โอ้โห จังหวะนี้ครับ เทพอีทอีกแล้วครับ เทพอีท เทพอีทเราจะเก็บอีกแล้วครับ มาดิครับ มาดิ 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 เอาแล้วครับ ตอนนี้ต่อยกันยับครับ ต่อยกันยับแล้วครับ แล้วก็เราขอเวลานอกครับ แล้วก็ขอเวลานอกครับ ว่ายัง เก็บก่อนครับ เก็บก่อนฮะ อีก15 วิทนไว้ก่อนครับ ทนไว้ก่อนครับ เก็บไป แล้วจูครับ จังหวะนี้ครับ แล้วต่อยกันอีกแล้วครับ จังหวะนี้ครับ การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นต่อครับ ไม่มีการนะ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาหมูนิ่ง เฮ้ย นิ่งทำไมอ่ะ หมูฟาดแรงเหรอ หมูฟาดแรงเหรอ หมูฟาดแรงเหรอฮะ หมูฟาดแรงเหรอฮะ ถามจริง หมูฟาดแรงเหรอ รีเลือดแป๊บ รีเลือดแป๊บ รีเลือดก่อน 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 มันจะมาฟันผม โอ้ มันฟันแรงมาก โอ้ย จะตาย ผมจะตาย เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เรียบร้อย คุณผู้ชมไม่กดไลค์อ่ะ มันก็เลยแพ้แบบนี้ มาแล้วกูได้กระทะแล้ว ได้เวลากระทะออกโรงอ่ะ เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน เอากระทะ เอากระทะ มา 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 ใครอยากต่อยไหม มีใครต่อยไหม เงียบไป เงียบ เงียบ นะครับ ตอนนี้สงครามชุลมุนกันตรงนี้ครับ และจังหวะนี้ก็ต่อยครับ มาดิ เปิดนะ เปิดนะ เปิดนะเนี่ย เปิด เปิด damage 100ครับ เมื่อกี้เข้าหัวหรือว่ายังไงผมไม่ทราบนะ เอาละครับ ตอนนี้โดน2 step โอ้ โดนยังไงเนี่ย ตบ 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 แข่งตบเปล่า มาดิ ยืนเรียงเลยเนี่ย ปับ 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 70 80 100 70 80 100 70 80 100 70 80 เรียบร้อยครับ โอ้โห มาแล้วครับ จังหวะนี้ เทพอีทหนีครับ เทพอีทหนี ไม่ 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 โอ้โห สุดยอดฮะ โอ้โห นี่เราสามารถกระโดดในน้ำได้ โอ้โห เหนื่อยแล้ว ไม่มีเวลาเล่นแล้ว พักก่อนดีกว่า